คุณได้กล่าวว่าพระกฤษณะได้แต่งงานกับภรรยา 16,000 คน แล้วทำไมมุสลิมจะแต่งงานกับภรรยา4 คนบ้างไม่ได้ ตรงนี้แสดงให้เห็นว่าศาสนาทั้งสองที่คุณกล่าวมานี้ได้ร่วมกันกดขี่สิทธิมนุษย์ คุณอาจจะกล่าวว่าผู้หญิงนั้นเป็นที่น่าดึงดูดมาก แต่มันคือมุมมองส่วนตัว และถ้าคุณคิดแบบนั้นก็เท่ากับว่า ความคิดและจิตใจของคุณนั้นสกปรก การมองในเรื่องความสวยนั้นมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกัน ครั้งหนึ่งคลีโอพัตราเป็นผู้หญิงที่สวย แต่ตอนนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว คุณยังได้แนะนำด้วยเช่นกันจากคัมภีร์ของคุณเอง ซึ่งมันมีแต่จะสร้างความคลั่งไคล้และความเป็นหัวรุนแรงในศาสนาครับ เมื่อคุณได้มั่นใจอยู่กับอุดมการณ์ทางศาสนาใดเป็นการเฉพาะ คุณก็จะไม่พบข้อผิดพลาดในศาสนาของคุณ ดังนั้นแล้วขอให้ผู้คนได้มีอิสระและให้พวกเขาได้เข้าร่วม กลุ่มเคลื่อนไหวทางสังคมอย่างเช่น กลุ่มคอมมิวนิสต์ ผมคิดว่าคุณผู้ชายที่ถามคำถามนี้มานั้นเป็นคอมมิวนิสต์นะครับเขาถามคำถามได้ดีมาก โดยเขาได้พูดว่าถ้าศาสนาฮินดูอนุญาตและพระกฤษณะก็แต่งงานกับผู้หญิงจำนวน 16,108 คน และอิสลามก็อนุญาตเช่นกัน อย่างนี้ก็เท่ากับว่าฮินดูกับอิสลามนั้นร่วมมือกันกดขี่สตรี นั่นมันตามความคิดของคุณเองครับ ตามความคิดของเขาคุณผู้ชาย ตามความคิดของเขา เขากล่าวว่าคลีโอพัตรานั้นสวยแต่มาในวันนี้หล่อนไม่ได้สวยแล้ว ดังนั้นแล้วคุณผู้ชายครับ เราได้รู้กันว่าความคิดของคนนั้นมันก็จะแตกต่างกันไปเรื่อย และผมก็ได้ยกตัวอย่างไปแล้ว สิ่งที่ถือว่าสุภาพเรียบร้อยในอเมริกานั้นไม่ได้เป็นเช่นนั้นที่นี้ และสิ่งที่ถือว่าสุภาพเรียบร้อยที่นี้ก็ไม่ได้ถือว่าสุภาพเรียบร้อยที่อเมริกา แล้วใครกันล่ะครับที่จะตัดสิน ผมเห็นด้วยกับคุณเลยว่า ถ้าคุณคิดว่าการแต่งงานกับผู้หญิงมากกว่าหนึ่งคนถือว่าเป็นการกดขี่สตรี แล้วใครกันล่ะครับที่จะเป็นผู้ดูแลผู้หญิงเป็นล้านๆคนคุณหรือครับ ใครจะดูแลครับ กลุ่มคอมมิวนิสต์ของคุณจะเป็นคนดูแลหรือครับ อัลลอฮ์ในคัมภีร์อัลกุรอานอันทรงเกียรติได้ให้ทางออกกับคุณเอาไว้เกี่ยวกับปัญหาของมนุษยชาติ แต่ทางออกนั้นคุณรับมันไม่ได้ไงครับ ผมขอถามคุณหน่อยว่าในปัจจุบันนี้นั้นมีผู้หญิงเป็นล้านๆคนมากกว่าผู้ชาย แล้วใครกันล่ะครับที่จะเป็นผู้ดูแลพวกเขาใครกัน แม้ว่าคุณจะให้เงินบริจาคกับพวกเขาทุกเดือนก็ตาม เงินบริจาคดังกล่าวนั้นก็จะไม่เพียงพอ ดูนะครับว่าโดยธรรมชาติแล้วนั้น ผู้หญิงและผู้ชายได้ถูกสร้างมาให้มีความต้องการทางเพศ อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในกุรอานในซูเราะห์รูมบทที่30องค์ที่21อัลลอฮ์ได้ใส่ความรักและความเมตตาลงในจิตใจของเขาทั้งสอง ตัวผมเองนั้นเป็นแพทย์รักษาคน ผมเป็นแพทย์รักษาคนครับ ผู้หญิงนั้นไม่สามารถอยู่เป็นโสดได้ไปตลอดชีวิตโดยไม่ไปยุ่งกับเรื่องเพศเลย ไม่สามารถครับเป็นไปไม่ได้ครับ แล้วคุณจะทำอย่างไร แล้วเกิดอะไรขึ้น พวกเขาก็กลายเป็นผู้หญิงขายตัวกัน แล้วกลุ่มคอมมิวนิสต์ของคุณนั้นจะทำอย่างไรเพื่อช่วยพวกเขาล่ะครับ อะไรคือทางออกของปัญหาครับ ไม่มีทางออกให้กับปัญหา อัลลอฮ์ผู้สร้างเรานั้นได้ให้วิธีแก้ปัญหาเอาไว้ แต่วิธีแก้ไขปัญหานั้นคุณกลับรับมันไม่ได้ไงครับ ดังนั้นแล้วคุณครับ ปัญหามันก็คือ อย่างนั้นคุณให้วิธีแก้ปัญหามาสิครับที่ดีกว่านี้ คุณช่วยคิดวิธีแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้มาได้ไหมครับ ในอิสลามนั้นมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแต่งงานกับผู้หญิงมากกว่าหนึ่งคน ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีภรรยา4 คนครับ ผมยังไม่รู้จักคนอินเดียที่เป็นมุสลิมเลยแม้แต่คนเดียวที่มีภรรยา4 คน ผมไม่รู้เลย มีชาวต่างชาติอื่นๆที่เป็นมุสลิมที่มีภรรยา4คนดังนั้นแล้วคุณจะต้องเข้าใจด้วยว่านี่คือทางออกของปัญหาไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถแต่งงานกับผู้หญิงมากกว่าหนึ่งคนได้ ไม่สามารถทำทุกคนได้ครับแต่ถ้าว่าผู้ชายบางคนที่สามารถให้ความยุติธรรมระหว่างภรรยาได้เช่นนั้นอัลลอฮ์ก็อนุญาตถ้าพวกเขาสามารถให้ความยุติธรรมได้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันไปเดือดร้อนอะไรคุณและมันไปกดขี่พวกเขาตรงไหนกันแต่มันเป็นการยกสถานะพวกเขาต่างหาก ประเทศที่เป็นสมัยใหม่ตามที่เรียกกันอย่างอเมริกาในนามของศิลปะและวัฒนธรรมพวกเขาทำอะไรกันพวกเขากำลังลดเกียรติสตรีอยู่ต่างหากคุณพูดกันถึงการปลดปล่อยสตรีให้มีอิสรภาพมันไม่ได้เป็นอะไรเลยนอกจากการใช้เรือนร่างของนางไปในทางที่ผิดเป็นการลดเกียรติของนางและเป็นการทำลายจิตวิญญาณของหล่อน สังคมตะวันตกได้อ้างว่าได้ยกสถานะสตรีแต่ในความเป็นจริงแล้วได้ลดเกียรติสตรีไปสู่สภาพการเป็นนางบำเรอเป็นเมียเก็บและการเป็นผู้ที่เสพสุขไปเรื่อยหาสาระอะไรกับชีวิตจริงๆจังไม่ได้ซึ่งได้ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ฉากแห่งศิลปะวัฒนธรรมที่มีสีสันในนามของศิลปะวัฒนธรรมในนามของศิลปวัฒนธรรมการเดินแบบมันถูกต้องหรือครับดังนั้นแล้วคุณผู้ชายครับปัญหาก็คือคุณจะต้องจัดระบบความคิดของคุณให้ถูกต้องเราไม่ต้องการจะขายลูกสาวของเราเราไม่ต้องการจะขายแม่ของเราถ้าคุณต้องการคุณก็ทำของคุณไปเองในนามของคอมมิวนิสต์ในนามของการยกสถานะสตรีคุณกำลังขายลูกสาวของคุณไปคุณกำลังขายแม่ของคุณไปเรามุสลิมไม่ต้องการทำเช่นนั้นครับเราไม่ทำแบบนั้นครับ ในอเมริกาคุณสามารถมีเมียเก็บกันได้5 คน 10 คน 20 คนไม่มีใครห้ามคุณดังนั้นแล้วในคอมมิวนิสต์นั้นการมีภรรยาเก็บนั้นไม่เป็นไรแต่การมีภรรยามากกว่าหนึ่งคนนั้นคุณจะต้องให้สิทธิ์ต่างๆกับนางจะต้องปฏิบัติกับนางให้ดีคุณจะต้องให้เกียรติแก่นางคุณจะต้องให้ทรัพย์สมบัติแก่นางซึ่งสิ่งดังกล่าวนั้นพวกคุณกลับรับมันไม่ได้แล้วใครกันแน่ที่ลดเกียรติสตรีคุณหรือผมกันแน่ครับ คุณรู้ไหมในอเมริกาซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความเจริญมากที่สุด คนอเมริกาเหล่านี้พูดถึงว่าอิสลามลดเกียรติสตรีคุณรู้ไหมครับจากจำนวนผู้ที่มารับอิสลามนั้นในปัจจุบันนี้นั้นอิสลามเป็นศาสนาที่เจริญเติบโตเร็วมากที่สุดจากจำนวนผู้ที่มารับอิสลามนั้น2 ใน 3คือสตรีครับถ้าอิสลามกดขี่สตรีจริงแล้วเช่นนั้นแล้วทำไมสตรีอเมริกันจึงมารับอิสลามกันทำไมชายชาวอเมริกันจึงมารับอิสลามกัน ใครไปบังคับดร.บิลาลฟิลิปให้รับอิสลามครับใครกันไปบังคับพี่น้องของเราอับดุลรอฮีมกินใครกันครับ ถ้าคุณได้ดูสตรีที่รับอิสลาม2 ใน 3เป็นผู้หญิงนะครับ ทำไมล่ะครับถ้าอิสลามกดขี่สตรีจริงแล้วแล้วพวกเขามารับอิสลามกันทำไมก็เพราะว่าพวกเขารู้ไงครับว่าให้ความปลอดภัยและความมั่นคงกับสตรีอิสลามยกสถานะสตรีแต่ความปลอดภัยและความมั่นคงดังกล่าวนั้นอาจจะไม่ตอบสนองตามเป้าหมายของคุณในการหาเงินในเรื่องศิลปะและวัฒนธรรมก็เหมือนกับนักการเมืองที่ต้องการหลักการแบ่งแยกและปกครองคนเหล่านี้อ้างเรื่องศิลปะและวัฒนธรรมโดยพูดเกี่ยวกับการยกสถานะสตรีการจัดประกวดความงามกันพวกเขาเหล่านั้นขายเครื่องสำอางพวกเขาสร้างรายได้เป็นพันล้านดอลลาร์คุณรู้กันไหมครับการประกวดความงามกันเพื่ออะไรกันล่ะครับในนามของการประกวดความงามพวกเขาสร้างรายได้เป็นพันล้านดอลลาร์ดังนั้นแล้วเพียงเพราะพวกเหล่านี้ต้องการหาเงินเป็นพันล้านดอลลาร์ผู้ชายทั้งหมดก็ต้องการไปดูกัน ดังนั้นแล้วคุณครับขอให้คุณรู้เอาไว้เลยว่าเราไม่เชื่อในเรื่องการเอาผู้หญิงมาอวดต่อสาธารณะให้ได้ดูกันแต่เราให้เกียรติพวกเขาครับเรารักพวกเขาครับเราให้การเคารพพวกเขาครับและเราไม่ต้องการที่จะลดเกียรติพวกเขาครับ